สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาตอบทุกคำถามข้อสงสัยของผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ชื่อว่า Vegan Multi Plant Protein นะคะ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยมีปัญหาข้อสงสัยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะประมาณ เจ็ด ข้อด้วยกันนะคะ เราจะมาตอบกันทีละข้อดังนี้นะคะ กับคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ Vegan Multi Plant Protein เนี่ย มันแตกต่างจากน้ำเต้าหู้ยังไงนะคะ เพราะว่าลักษณะของเขาเนี่ยดูแล้วคล้ายน้ำเต้าหู้มากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะมา พูดให้ฟังก่อนนะคะว่าไอ้เจ้า Vegan Multi Plant Protein เนี่ยได้จากถั่วก็จริงแต่เราจะนำถั่วสองชนิดนะคะมาใส่รวมกันนะคะ แล้วก็มาสกัดนะคะ ได้โปรตีนที่ชื่อว่าโปรตีน isolate นะคะ ซึ่งโปรตีนในกลุ่มนี้นะเราจะเอาน้ำตาลออกแล้วก็เอาไขมันออก เพราะฉะนั้นนะคะ ไขมันก็จะกลายเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และคอเลสเตอรอลก็จะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ และสิ่งที่สำคัญเนี่ยสารสำคัญ สอง ชนิดที่ได้จากถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วลันเตานะคะ ถั่วเหลืองเรานำเข้าจากอเมริกานะคะ ส่วนถั่วลันเตาสีทองเนี่ยเรานำเข้าจากฝรั่งเศสนะคะ เขาเนี่ยสามารถให้โปรตีนสูงได้ถึง สิบเอ็ด กรัมนะคะ ต่อหนึ่งซองที่เราใส่ลงไปเลยนะคะ เวลาเราชงแล้วเนี่ยเราจะทานโปรตีนได้เต็มๆ แล้วก็ได้การที่ดูดซึมได้อย่างดีมากเลยนะคะ ในการสร้างเสริมโปรตีนให้กับร่างกายค่ะ ส่วนนมถั่วเหลืองนะคะ ก็จะสกัดมาจากถั่วเหลืองอย่างเดียว ซึ่งก็ได้เป็นน้ำเต้าหู้ ไม่สามารถที่จะไปสกัดเอากลุ่มของน้ำตาลและไขมันออกนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำเต้าหู้ก็ยังคงมีค่าของไขมันและคอเลสเตอรอลอยู่นะคะและสิ่งที่สำคัญก็คือเขาจะให้ปริมาณความเข้มข้นของโปรตีนเนี่ย สามถึงสี่ กรัมนะคะ ต่อหนึ่งแก้วที่เราดื่มนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติเราใส่น้ำตาลลงไปด้วยเนี่ย มันก็จะมีน้ำตาลเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ นี่ก็คือข้อแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่าง Vegan Multi Plant Protein แล้วก็น้ำเต้าหู้ค่ะค่ะ และคำถามข้อที่สองนะคะ Vegan Multi Plant Protein แตกต่างจากเวย์โปรตีนยังไงนะคะ เราแยกออกมาได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ในกลุ่มของเวย์โปรตีนเนี่ยเขาจะสกัดมาจากนมซึ่งได้จากสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่รับประทานเจหรือว่าทานชีวจิตเนี่ยก็ทานไม่ได้นะคะ ส่วนคนที่ทานปกตินะคะ ก็ทั่วไปก็สามารถทานเวย์โปรตีนได้นะคะ ส่วนในเรื่องของกลุ่มไขมันและคอเลสเตอรอลแน่นอนที่สุดค่ะ ไขมันและคอเลสเตอรอลใน Vegan Multi Plant Protein เนี่ยเขาก็จะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งในกลุ่มของเวย์โปรตีนก็ยังมีอยู่บ้างนะคะ และส่วนกรดอะมิโนจำเป็นนะคะ ทั้งสองอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเวย์โปรตีนหรือว่าเป็น Vegan Multi Plant Protein นะคะ เขาก็มีกรดอะมิโนจำเป็นต่อร่างกายได้ครบถ้วนสมบูรณ์เช่นเดียวกันค่ะ ก็เลือกรับประทานเอานะคะว่า ถนัดแบบไหนทานแบบนั้นได้เลยค่ะ และคำถามข้อที่สามนะคะ ก็คือคำถามที่บอกว่ามีข้อห้ามไหมเด็กรับประทานได้ไหมนะคะ วีแกนมัลติแพลนโปรตีนเนี่ยสามารถทานได้กับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ แต่มีข้อห้ามในกลุ่มของคนที่แพ้สารอาหารที่สกัดมาจากถั่วเหลืองนะคะ ก็ให้ละเว้นไปนะคะ ส่วนการทานเพื่อชดเชยเป็นพลังงานในแต่ละวันนั้นนะคะ เราไม่แนะนำสำหรับในกลุ่มที่เป็นเด็กเล็กๆหรือสตรีมีครรภ์นะคะ เพราะว่าสารอาหารอาจจะ ในกลุ่มของสองกลุ่มนี้เขาอาจจะต้องการมากกว่าที่เท่าที่วีแกนมีอยู่นะคะ และคำถามในข้อที่สี่นะคะ ก็คือเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องว่าเราสามารถทานวีแกนโปรตีนได้เนี่ยในปริมาณเท่าไหร่นะคะ เอาหลักการง่ายๆนะคะ จากการแนะนำขององค์การอนามัยโลกนะคะ บอกไว้เลยว่าร่างกายของคนเราเนี่ยต้องรับโปรตีนต่อวันนะคะ ในปริมาณที่เอาน้ำหนักตัวนะคะ คำนวณตีออกมาเป็นกรัมนะคะ ก็จะได้ปริมาณที่เรียกว่า โปรตีนของเราเนี่ยต้องการเท่าไหร่อย่างเช่นนะคะ พูดแล้วจะงงนะคะ สมมุติว่าเราน้ำหนัก สี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ปริมาณที่เราจะต้องการใช้โปรตีนในแต่ละวันก็คือประมาณ สี่สิบ กรัมต่อวันนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาคำนวณดูนะคะ ใน วีแกนมัลติแพลนโปรตีนเนี่ย หนึ่งซองเขามี สิบเอ็ด กรัมนะคะ การทานโปรตีนในกลุ่มคนที่มีน้ำหนัก สี่สิบ กิโลกรัมก็ประมาณ สามถึงสี่ ซองต่อวันนะคะ สำหรับคำถามข้อต่อไปนะคะ ก็คือคนที่เป็นโรคไตสามารถทานได้หรือเปล่านะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนที่เป็นโรคไตเนี่ยเขาจะรับประทานโปรตีนในปริมาณที่สูงมากๆเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าปริมาณของโปรตีนเนี่ยจะมีตัวย่อยสลายโปรตีนนะคะ อาจจะตกค้างอยู่ในกระแสเลือดได้ซึ่งส่งผลเสียต่อร่างกายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกรับประทานโปรตีนที่ย่อยง่ายและดูดซึมง่ายก็เป็นทางออกทางหนึ่งนะคะ มัลติแพลนโปรตีนหรือวีแกนของเรานะคะ สามารถทานได้อย่างปลอดภัยได้ถึงวันละ หนึ่งถึงสอง ซองต่อวันนะคะ ส่วนท่านใดที่ฟอกไตไปแล้วนะคะ สามารถทานวีแกนมัลติแพลนโปรตีนได้ตามปกติในปริมาณต่อที่เรากำหนดไปเลยนะคะ ก็คือในน้ำหนักตัวแล้วก็คำนวณด้วยปริมาณกรัมค่ะ และอีกคำถามหนึ่งซึ่งเป็นคำถามยอดฮิตนะคะ ก็คือคนที่เจ็บป่วยนะคะ ที่กำลังได้รับการดูแลจากแพทย์นะคะ เขาสามารถทานโปรตีนในกลุ่มของวีแกนโปรตีนได้ไหม อันนี้นะคะ เราอยากจะให้ทุกท่านไปขอคำแนะนำจากแพทย์ที่ดูแลในโรคเฉพาะทางที่ท่านรักษาอยู่ก่อนนะคะ และคำถามยอดฮิตนะคะ คำถามสุดท้ายที่ถามกันบ่อยมากก็คือ คนเป็นโรคเบาหวานสามารถทาน วีแกนมัลติแพลนโปรตีนได้หรือเปล่านะคะ เราต้องบอกไว้เลยนะคะว่าส่วนผสมของเราที่เป็นสารแทนความหวานนะคะ เราใช้สารที่เรียกว่า erythritol โปรตีนซึ่งสกัดมาจากมอลต์นะคะ มีความปลอดภัยสูง แล้วก็ปริมาณที่ใส่ลงไปเนี่ยมีแค่หนึ่งกรัมต่อหนึ่งซองเท่านั้นนะคะ จึงไม่มีผลใดๆต่อคนที่เป็นเบาหวานนะคะ สามารถทานได้อย่างปลอดภัยค่ะ และทุกๆคำถามนะคะที่ตอบไปท่านใดที่มีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์นะคะ และสอบถามเพิ่มเติมได้กับทางเพจของเราเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ